คอลัมน์คนปลายซอย บัตรคนจนกับคนอิจฉา หมาหน้าคลับเฮาส์หมู่นี้ดูจ๋องๆยังไงพิกลนะ ถ้าผมเป็น Tony Woodsome คงต้องกระซิบถาม ว่าแบบนี้บ่งถึงสถานการณ์แนวรบทุกด้านใต้ธงนำแม่ลูกอ่อน แนวโน้มจะแลนด์สลบมากกว่าแลนด์สไลด์หรืออย่างไรกัน ถ้าหมาหน้าคอกไม่เลียประจบก็คงตอบว่า ท่านหัวหน้าช่างเลิศล้ำในปัตตภี ในแผ่นดินนี้ไม่มีอะไรที่ท่านหัวหน้าจะไม่หยั่งรู้ เพราะสถานการณ์ขณะนี้เพื่อไทยซึ่งเป็นม้าตีนต้น วิ่งท้องโย้นำโด่งมาตัวเดียวแต่ไกล แต่พอมาถึงตอนนี้ม้าเพื่อไทยกลับหยุดยืนขี้ซะงั้น ปล่อยให้ม้าตู่รวมไทยไล่ขึ้นมา แถมทำท่าจะแซงตอนเข้าโค้งวัดเบญจะเอาด้วยซ้ำ แต่โถหนี่วิเคราะห์เหตุแล้วพบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรลุงตู่นี่เองเป็นหนึ่งในหลายสาเหตุที่ตรึงขาม้าเพื่อไทยให้ต้องหยุดยืนขี้ วานซืนโถหนี่จึงมาเป็นซีรีส์ฟันโชะ บัตรคนจนจะถูกเมินเพราะประชาชนจะมีรายได้มากกว่าบัตรคนจนจ่ายแน่นอน นี่มันตรรกะองุ่นเปรี้ยวชัดๆนี่นาท่านโถหนี่ เดี๋ยว ก่อนคุยกันต่อขอทำความเข้าใจสักนิด ท่านเคยประกาศประเทศไทยคนจนต้องหมดไปตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายกแล้วไม่ใช่หรือ แล้วยังมาเรียกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ชาวบ้านเรียกว่าบัตรลุงตู่เป็นบัตรคนจนอยู่อีกหรือนี่ ไม่ได้ยินนายกประยุทธ์ย้ำกับอบต.ทั่วประเทศวันก่อนหรือว่าประชาชนไม่ใช่รากหญ้า ประชาชนคือฐานรากของประเทศนั่นน่ะ มีแต่ยุคโถหนีเท่านั้นแหละที่นับชาวบ้านผู้ด้อยโอกาสทางสังคมว่าเป็นคนจน แล้วตีราคาเขามีค่าแค่รากหญ้าไว้หลอกใช้ แต่ทัศนคติลุงตู่รวมไทยไม่มองชาวบ้านเหล่านั้นเป็นรากหญ้า ลุงตู่วางไว้ในตำแหน่งฐานรากประเทศ เมื่อเป็นฐานรากใครจะมาเป็นรัฐบาลควรต้องดูแลตามฐานานุรูป เพราะถ้าไม่ดูแลปล่อยให้ฐานรากที่รับน้ำหนักในความเป็นองคาพยพสังคมชาติผุกร่อนไร้เรี่ยวแรง ส่วนล่างกลางบนก็จะพังครืนไปด้วยกันทั้งหมด อาจมีคนแย้ง คนจนก็คือคนจน คือฐานรากหญ้า จะดัดจริตเรียกโน่นเรียกนี่ไปเพื่ออะไร ก็ได้ยินพูดกันจังในสภานอกสภา ว่าคนต้องเท่าเทียมกันมิใช่หรือ ในเมื่อเท่าเทียมกัน แล้วทำไมจึงแบ่งคนเป็นคนรวย คนจน อีลิท รากหญ้าอยู่อีกล่ะ ถ้าว่างพวกใกล้กาวช่วยแถตรงนี้ให้ผมเข้าใจหน่อยก็ดี เรื่องทัศนคติมันก็เหมือนการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดหรือไม่ผิดนั่นแหละ ถ้ามีทัศนคติว่าเขาเป็นรากหญ้าก็จะบริหารแบบคนใต้ตีน มีค่าไว้เหยียบหรือเหยียด ถ้ามีทัศนคติเขาเป็นฐานรากประเทศ เพียงแต่อยู่ในฐานะผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ก็จะบริหารแบบยก ว่าคนส่วนนี้คือเสาเข็มสังคม แต่อยู่ในสภาพคนปิดทองหลังพระ นี่ มันเหมือนมันต่างกันตรงนี้ ถ้าถามว่าคนจนหรือรากหญ้าส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่อยู่ตามชนบท มีค่าตรงไหน นับวันจะเป็นภาระสังคม ต้องดูแลด้วยซ้ำ มองแคบๆเฉพาะตัวก็เห็นอย่างนั้น แต่ที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นตามโครงสร้างสังคมชาติ มันเป็นโดยจำเป็น เพราะแต่ละรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่เคยมียุทธศาสตร์บริหารส่วนนี้ จึงปล่อยให้ก่อตัวเป็นลักษณะสังคมเมือง สังคมชนบท ซ้อนทับกัน โดยไม่มีการบริหารจัดการที่สมดุล คนเฒ่าคนแก่ คนยากคนจนส่วนหนึ่ง ที่ยังใช้ชีวิตประจำวันอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็ด้วยบัตรลุงตู่ พอมีเงินซื้อหมากพลู ผักหญ้าพอได้กิน เกิดคำถามว่า แล้วทำไมรัฐบาลต้องไปอีนางขังขอบกับคนส่วนเกินสังคมล่ะ มันเป็นเรื่องของแต่ละครอบครัวที่ลูกหลานต้องดูแลไม่ใช่หรือ นี่แหละตรงนี้แหละ ตรงประเด็นเพงเลย อยากให้ตอบก่อนว่า ทำไมตามชนบทจึงมีแต่คนแก่เฝ้าบ้านเลี้ยงหลาน แล้วคนหนุ่มสาวลูกเต้าที่โตๆแล้วไปไหนกันหมด คำตอบที่ได้น่าจะไม่หนี80%ถึง90%ว่าไปทำงานในกรุงเทพบ้าง ทำงานอยู่โรงงานบ้าง ไปเป็นแรงงานอยู่ต่างประเทศบ้าง ตามต่างจังหวัดบ้าง และคนเหล่านั้นเมื่อมีครอบครัว พอมีลูกเต้าก็ส่งมาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายตามชนบทเลี้ยงแทน ก็ลองคิดสิว่า คนเฒ่าคนแก่เหล่านั้นเป็นส่วนเกินสังคมหรือเป็นผู้แบกรับสังคม นี่คือห่วงโซ่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมและวิถีชีวิตสังคมไทยทุกวันนี้ คนเฒ่าคนแก่คือคนสละโอกาสชีวิตงานตัวเองเป็นแนวหลัง เฝ้าโยงให้ลูกหลาน ซึ่งอยู่ในวัยทำงาน ไปเป็นนักรบแนวหน้าในตลาดธุรกิจอุตสาหกรรมประเทศ วงจรเศรษฐกิจ ชีวิต สังคมไทย ต่างมีน้ำหนักแบกรับ และต้องเกาะเกี่ยวกันอย่างนี้ ผมจึงบอกว่าไม่มีส่วนไหนเป็นส่วนเกิน ที่จะมองว่าเป็นรากหญ้าหรือคนจน เพราะมันซ้อนทับและเกาะเกี่ยวกันอย่างนี้ ที่พูดนี่โถหนี่ get หรือไม่ get ก็ไม่ทราบ ถ้าไม่ get เห็นทีจะต้องเปลี่ยนจากโถหนี่เป็นโถฉี่ หรือที่ผมพูดนี่เข้าใจยากไป ก็ไม่เป็นไร ผมอ่านที่รองโฆษกสำนักนายก นางสาวทิพานันสิริชนะ เธอพูดถึงกรณีนี้เมื่อวาน คือตามที่โถหนี่วิจารณ์เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เธอให้คำอธิบายเป็นวิทยาทานไว้ทั้งน่าฟัง ทั้งเข้าใจง่าย อ่านดูหน่อยไหมล่ะ ที่ว่าประชาชนจะเมินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น นายทักษิณคงว้าเหว่ โดดเดี่ยว และขาดความอบอุ่น แต่ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ แม้จะเจ็บปวดที่นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นที่นิยม มีประสิทธิภาพ เข้าไปแก้ปัญหาได้ตรงจุด และมีกลไกในการพัฒนาไปสู่การยกระดับสวัสดิการประชาชน ไม่ใช่เพียงมิติของรายได้เท่านั้น แต่คือหัวใจของสวัสดิการประชาชน แม้แต่ตัวนายทักษิณก็ไม่กล้าประกาศให้ชัดเจนว่า จะแนะนำให้พรรคเพื่อไทยยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ ได้แต่ขี่ม้าเลียบค่าย และหาจังหวะช่วยหาเสียงให้พรรคเพื่อไทย ทั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีทำมาหมดแล้ว ทั้งดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยตามนโยบาย 5F สร้างกระแสนิยมในเวทีโลก ดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างเม็ดเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยตั้งเป้าหมายปี 2566 ประเทศไทยจะมีรายได้รวมการท่องเที่ยวที่ 2,400,000 ล้านล้านบาท ฟื้นตัว 80% เป็นมูลค่าเศรษฐกิจที่จับต้องได้ เป็นไง ผมว่าเธอพูดเข้าท่านะ สมกับที่เป็นรองโฆษก มือปืนข้างซ้ายนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่มีอยู่ประเด็นที่โถหนี่ทำเป็นตลกเชิงยกตัวเอง เข้าตำรา The Donkey Nobody ยกเทลว่า คุณรู้ไหม ตอนรัฐประหาร 49 เขาจะเปลี่ยนชื่อโอท็อปนะ เพราะเขามองว่ามันคือวันทักษิณวันพจมาน โอ้โห ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมยังคิดไม่ได้เลย มันเก่งจริงๆ ไม่รู้คิดได้ยังไง ทั้งๆที่จริงๆ มันคือวันตำบล วันโปรดักต์ ก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ ว่ามีคนคิดเปลี่ยนชื่อโอท็อป เพราะอิจฉาว่าหมายถึงวันทักษิณวันพจมาน เคยได้ยินแต่คนเขาว่าโอท็อปย่อมาจากคำว่า วันทักษิณ วัน prisoner คอลัมน์คนปลายซอย